สวัสดีครับนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูต้นในคลิปที่ 2 นะครับ ในเรื่อง การใช้งานเทคโนโลยีเบื้องต้น คลิปนี้มาเรียนรู้การใช้เมาส์กันนะครับ เมาส์หรือ หนูอิเล็กทรอนิกส์ เป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายหนู เมาส์ จะช่วยในการบ่งชี้ตำแหน่งว่าขณะนี้กำลังอยู่ณจุดใดบนจอภาพ เรียกว่าตัวชี้ตำแหน่ง หรือเรียกว่า pointer ซึ่งอาศัยการเลื่อนเมาส์แทนการบังคับปุ่มทิศทางบนคีย์บอร์ด การใช้งานปุ่มโดยทั่วไปของเมาส์มี 4 วิธีนะครับ วิธีที่ 1 การคลิก คือการกดปุ่มทางด้านซ้ายมือ 1 ครั้ง แล้วก็ปล่อยนะครับ วิธีที่ 2 Double Click คือการกดปุ่มทางด้านซ้ายมือ 2 ครั้งติดๆกัน แล้วก็ปล่อยนะครับ วิธีที่ 3 Click and Drag อ้าว ไม่ใช่รถ drag นะครับ Click and Drag คือการกดปุ่มทางด้านซ้ายมือค้างไว้ แล้วเลื่อนไปตรงตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ปล่อยนะครับ วิธีที่ 4 Triple Click คือเป็นการคลิกปุ่มด้านซ้าย 3 ครั้ง ติดต่อกันอย่างรวดเร็วนะครับ ใช้มากนะครับใน Word Processor นะครับ และก็ Web Browser นะครับ เพื่อที่จะเลือกข้อความทั้งย่อหน้านะครับ ส่วนปุ่มทางด้านขวานี้นะครับ เวลาเราคลิกขวานะครับ ก็จะมีเมนูลัดขึ้นมาให้เราเลือกใช้นะครับ ส่วนนะครับ ปุ่มตรงกลางเนี่ยนะครับ ที่เป็นเหมือนลูกกลิ้งเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า Scroll Mouse นะครับ เอาไว้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงของ โปรแกรมหรือเว็บเบราว์เซอร์นะครับ เมื่อใช้กับปุ่ม Control นะครับ ก็จะเป็นการนะครับ ซูมเข้าซูมออก ถัดจากเมาส์นะครับ ก็เป็นคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะครับ นักเรียนต้องทราบการใช้งานปุ่มแต่ละปุ่มบนแป้นพิมพ์ ปุ่มแรก ปุ่ม Enter ปุ่ม Enter นะครับ คือปุ่มตกลง ยอมรับ ใช้งานเหมือนกับ Double Click ของเมาส์ ในโปรแกรม Word ใช้สำหรับขึ้นบรรทัดใหม่ เมื่อต้องการพิมพ์เอกสาร 2. ปุ่ม Backspace ใช้สำหรับลบตัวอักษร ที่อยู่หน้า Cursor ทีละ1ตัวอักษรนะครับ Cursor คืออะไร Cursor คือตัวกระพริบแบบนี้นะครับ 3. ปุ่ม ESC หรือปุ่ม Escape นะครับ ใช้สำหรับการยกเลิกคำสั่งที่ทำไปแล้ว หรือออกจากโปรแกรมนั้นๆนะครับ 4. ปุ่ม Try หรือปุ่มตัวหนอนนะครับ ใช้สำหรับสลับภาษา ในการพิมพ์ข้อมูลระหว่างภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ 5. ปุ่มแท็บใช้สำหรับการจัดตำแหน่งของข้อความให้มีคอลัมน์ตรงกันนะครับ แบบนี้นะครับ 6. ปุ่ม Cap Lock ใช้สำหรับพิมพ์อักษรภาษาไทยที่อยู่แถวบน และพิมพ์อักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ 7. ปุ่ม Shift ใช้สำหรับพิมพ์ตัวอักษรภาษาไทยที่อยู่แถวบน หรืออักษรภาษาอังกฤษนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่เมื่อกดปุ่ม Shift ค้างไว้ 8. ปุ่ม Space Bar ปุ่มที่ยาวที่สุดนะครับ ใช้สำหรับการเว้นวรรคตัวอักษรทีละตัวอักษร 9. ปุ่มตัวอักษร Arrow Key ใช้สำหรับควบคุมการเคลื่อนที่ของเคอร์เซอร์ไปทางซ้าย ขวา บน และล่าง 10. แผงตัวอักษร Number Key นะครับNumber Key เนี่ยจะมีปุ่ม Num Lock ไว้คอยเปิดปิดการใช้งานแป้นตัวเลขพวกนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับมารู้จักกับปุ่ม F บนคีย์บอร์ดนะครับ ปุ่ม F หรือปุ่มฟังก์ชันเนี่ยนะครับ นักเรียนคงพบเห็นบ่อยๆ คุ้นเคยกันดีนะครับ เนื่องจากมันเนี่ยนะครับถูกวางเรียงอยู่บนแถวบนสุดของคีย์บอร์ด ยังมีจำนวนมากนะครับ ตั้งแต่ F1 จนถึง F12 นะครับนักเรียนต้องทราบว่าปุ่มตระกูล F เหล่านี้นะครับ ใช้ประโยชน์อย่างไร เอาเป็นว่านักเรียนลองมาทำความรู้จักกับคุณสมบัตินะครับ ของปุ่มลัดเหล่านี้กันดีกว่านะครับ ที่ปุ่มที่1นะครับ ปุ่ม F นะครับ F1 นะครับ คือปุ่มทางลัดนะครับ เข้าสู่คู่มือช่วยเหลือนะครับ หรือ Help นะครับของโปรแกรมต่างๆ F2 ถ้านักเรียนกดปุ่มนี้นะครับ ขณะอยู่บนจอเดสก์ท็อปเนี่ย มันคือนะครับการไฮไลท์โฟลเดอร์นะครับ หรือไฟล์นะครับ เพื่อเตรียมจะเปลี่ยนชื่อ F3 นะครับ ปุ่มนี้นะครับใช้สำหรับทางลัดเข้าสู่ระบบ Search นะครับของโปรแกรมต่างๆนะครับ Search คืออะไรนะครับ คือการค้นหานะครับ F4 นะครับ กดปุ่ม Alternate F4 นะครับ คือการออกจากโปรแกรมที่กำลังใช้งานนะครับ F5 เมื่อกำลังท่องเว็บนะครับ ปุ่มนี้ก็จะทำการ refresh นะครับ หรือ reload หน้าเว็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำงานนะครับเหมือนปุ่มนี้นะครับ F6 เมื่อปุ่มที่เลื่อนเคอร์เซอร์นะครับ ไปยัง address นะครับ ขณะใช้งานเบราว์เซอร์อยู่ F7 กดปุ่มนี้นะครับเมื่ออยู่ใน Microsoft Word นะครับคือการเลือกเช็คระบบตรวจสอบคำผิดนะครับได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ F8 คือปุ่มทางลัดนะครับเลือก Start Menu นะครับเมื่ออยู่ใน Safe Mode F9 ปุ่มลัดเข้าสู่ระบบนะครับวัดระยะของโปรแกรมบางโปรแกรมนะครับ F10 เมื่อนักเรียนนะครับกดปุ่ม Shift ตามด้วย F10 นะครับ คือการนะครับทำงานเหมือนนักเรียนเนี่ยกำลังคลิกขวาที่เมาส์นะครับ F11 ปุ่มนี้นะครับเพื่อการเลือกดูเบราว์เซอร์แบบ Full Screen นะครับ F12 ใช้เป็นคำสั่ง Save As นะครับหรือบันทึกเป็นในโปรแกรม Microsoft Word นะครับ
สำหรับการใช้งานเมาส์และคีย์บอร์ดหรือแป้นพิมพ์นะครับ ขอให้นักเรียนฝึกใช้บ่อยๆ พอใช้บ่อยๆแล้วจะเกิดความชำนาญนะครับ และสามารถใช้งานคอมพิวเตอร์ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ คลิปนี้ครูต้นก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ